พึงพากันตั้งใจให้ดี จะบรรยายธรรมะให้ฟัง เนื่องจากว่าธรรมะกับชีวิตของคนเรานี่ มันเกี่ยวพันกันมา คนที่ไม่รู้ธรรมะ ก็เอาตัวไม่รอดจากทุกข์ ผู้ที่เอาตัวรอดจากทุกข์ได้นั้นล้วนแต่รู้ธรรมะทั้งนั้นเลย ธรรมะนี่ต้องรู้ทั้งสองอย่าง อย่างหนึ่งเป็นฝ่ายกุศล อย่างหนึ่งเป็นฝ่ายอกุศล อันธรรมะ อันเป็นส่วนโลกีนี่เนี่ยมันเป็นคู่กันมาอย่างนี้ ส่วนโลกุตระเท่านั้นแหละเป็นกุศลธรรมอย่างเดียว ส่วนโลกียะนี่ มีทั้งกุศลธรรมและอกุศลธรรม เป็นคู่กันมาในสงสารนี้ บุคคลใดไม่ศึกษาให้รู้ ทั้งสองอย่าง เช่นนี้แล้วก็ ไปคว้าเอาทั้งสองอย่างเลย บุญก็เอาบาปก็เอา เป็นอย่างนี้มา ชีวิตของปุถุชนคนผู้หนาไปด้วยกิเลส ดังนั้นชีวิตของคนเรามันจึงต่ำๆสูงๆไม่สม่ำเสมอได้ เพราะว่าผลแห่ง การกระทำทั้งบุญทั้งบาปนั้นนะ มันก็ย่อมแสดงให้ปรากฏได้ ในชีวิตปัจจุบันนี้ บางคนก็มีลาภมียศสรรเสริญว่าแต่เบื้องต้น เจริญรุ่งเรืองมาดี ขั้นต่อมา ถึงวัยกลางคนหรือวัยแก่เอาลาภยศนั้นเสื่อมลงไป ชีวิตคืออัตภาพร่างกายก็ทรุดโทรมลง หาความสุขสบายไม่ได้ อย่างนี้ก็มีอยู่ถมไป บางคน มีลูกมีหลาน ลูกหลานก็พึ่งไม่ได้ลูกหลานก็ไม่ค่อยจะเหลียวแล ทอดทิ้งให้ พ่อแม่หรือ ปู่ย่าตายายทนทุกข์ลำบาก อยู่อย่างนั้น อันนี้ก็มี เช่นนี้นี่จะไปโทษลูกหลานฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ ต้องโทษตัวเองเลย เพราะตนเองทำไม่ดีมาแต่ก่อน กรรมไม่ดีเหล่านั้นมันมาให้ผล มันดลบันดาลให้ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนในวัยชรา อย่างนี้ ทีนี้บางคน เอา ได้ประพฤติตนให้เป็นคนดี มีใจอารีโอบอ้อมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่คนใกล้ชิดบ้างแก่คนไกลบ้าง ก็แล้วแต่แหละ อย่างนั้นมาแต่ชาติก่อนนู่น พอมาถึงชาตินี้เข้าอย่างนี้ ผลแห่งความดีที่ทำนั้น มันก็ตามมาอำนวยผลให้ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็มีลูกมีหลานห้อมล้อม รักใคร่เอ็นดู อำนวยความสะดวกสบายให้ แล้วก็ไม่ขาดแคลนปัจจัยเครื่องอาศัย อะไรหมดนี้นะ ได้รับความสุขสบาย เหมือนอย่างเทวดาอยู่บนสวรรค์ ห้อมล้อมไปด้วยลูกด้วยหลาน ก็มีอยู่ในโลกนี้นะ นี่แหละลองสังเกตดู ชีวิตของคนเราเนี่ยมันเนื่องอยู่ด้วย กุศลธรรมอกุศลธรรมดังกล่าวมานั่นแหละ ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ คนเรานั่นน่ะศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือสดับตรับฟัง ให้รู้จักสิ่งที่เป็นบุญให้รู้จักสิ่งที่เป็นบาป เมื่อรู้ว่าสิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษแล้วก็พยายามเว้นมันไป ให้มันหมดไปสิ้นไปจากกายวาจาใจ สิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อเราเรียนรู้ หรือได้สดับตรับฟังได้รู้ได้เข้าใจแล้ว ก็ลงมือกระทำบำเพ็ญด้วยความไม่ประมาท สั่งสมแต่กุศลธรรมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นในจิตใจ กำจัดอกุศลธรรมออกไป ไม่ให้มันมาแทรกแซงอยู่ในจิตใจ ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้อย่างนี้แล้ว ชีวิตของผู้นั้นก็ไม่ตกต่ำแม้จะเกิดไปชาติใดภพใดก็ ย่อมมีความสุขสม่ำเสมอ ไม่มีกรรมชั่วมาตัดรอนหรือมาให้ผลในระหว่างแห่งชีวิต เพราะมันไม่มีบาปมันไม่ได้สะสมบาปไว้ เหมือนอย่างคนบางยุคบางสมัยเนี่ย มีอายุยืนตั้ง10,000 ปี 20,000 ปีก็มี หลายกว่านั้นถึง100,000 ปีนั่นก็มี ไอ้ที่เพื่อนมีอายุยืนเช่นนั้นก็เพราะว่าเพื่อนทำแต่บุญบาปไม่ทำ ชาติแต่ใดก็ดี นั่นแหละมีแต่บุญอุปถัมภ์บำรุง ชีวิตนี้ให้เป็นอยู่ไป ดังนั้นบุญเมื่อมันรวมกำลังกันเข้ามากๆแล้วมันก็ทำให้ คนเรานั้นมีอายุยืนยาวนานไป เพราะว่าบุญมากนี้ เมื่อบุญมากแล้วมันก็รักษาชีวิตนี้ ไว้ได้นมนานทีเดียว เป็นอย่างนั้น เหมือนอย่างคนรับประทานอาหาร อย่างนี้แหละเมื่อรับประทานให้จนอิ่มหนำสำราญแล้วอย่างนี้ มันก็ หายจากความหิวไปได้นานพอสมควรทีเดียว กลัวมันจะหิวขึ้นมาอีก เพราะอาหารที่รับทานนั้นมันมีมากพอ ถ้าผู้ใดรับประทานอาหารเพียง เล็กน้อยไม่เต็มอัตราอย่างนี้ มันก็อยู่ไปไม่ได้นานหน่อยนึงก็หิวขึ้นมา มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้ชีวิตของคนเราก็เป็นอย่างนั้น ผู้ใดบำเพ็ญบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนน้อยอย่างนี้ เกิดมาชาตินี้นะ บุญกุศลที่ตนทำมาแต่น้อยนั้นมันก็รักษาชีวิตนี้ ให้เป็นมาได้ชั่วระยะหนึ่งไม่ทันถึงอายุไขแล้ว บุญหมดก่อนแล้ว ก็มีอันจำต้องตายจากโลกนี้ไป ด้วยความอาลัยอย่างยิ่ง เพราะตายแต่ยังหนุ่มบ้างในวัยกลางคนบ้างอย่างนี้นะ เนื่องจากว่าหมดบุญซะแล้ว อันนี้ควรสังเกตควรพิจารณาให้มันเห็น ชีวิตของคนเราทำไมมันแตกต่างกันนี่ นี่แหละด้วยอำนาจแห่งกุศลธรรมและอกุศลธรรม สองอย่างนี้เองนะ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านย่อมเพียรละ ส่วนที่เป็นอกุศลธรรม ออกไปจากกายวาจาใจให้หมดไปสิ้นไป สิ่งใดเป็นกุศล ก็พยายามสะสมให้เกิดให้มีขึ้นในตน อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนมีปัญญาคนฉลาด จึงสามารถทำได้ ถ้าไม่ฉลาดแล้วทำไม่ได้ เรื่องมันนะ เนื่องจากว่า กิเลสมันก็มีมายาไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ มันหลอกจิตใจคนไม่ฉลาดนะให้หลงไปตาม กลมายาของมัน ไม่น้อยเหมือนกันแหละ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะ พระศาสดาจึงตรัสว่าปัญญาณรานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วอันวิเศษของนรชนทั้งหลาย ดังนั้นจึงไม่ควรประมาท ควรพยายามศึกษาอบรมปัญญาให้เกิดให้มีขึ้น ในใจของตนของตน เพราะว่าการละความชั่วทำความดีนี่ ใครจะไปละให้ใครก็ไม่ได้ใครจะไปทำให้ใครก็ไม่ได้ ต่างคนต่างละเอาเองทำเอาเองทั้งนั้นเลย ทีนี้ถ้าหากว่าตนไม่มีปัญญานะมันจะไปละชั่วได้ยังไงอ่ะ จะไปทำความดีให้มากขึ้นไปก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ ถ้าผู้มีความรู้ในทางศาสนา เช่นอย่างว่าอ้าวการไหว้พระภาวนานี่นะ ก็เป็น บุญญกิริยาวัตถุอันหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่า ภาวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาอย่างนี้ ถ้ารู้ว่าการภาวนานี่เป็นบุญกุศลจริงๆอย่างนี้ ผู้นั้นก็จะไม่เกียจคร้าน การไหว้พระภาวนา เพราะว่าไม่ได้ลงทุนลงรอนอะไรแม้แต่บาทเดียว เอากายนี่เป็นทุน นั่งสมาธิเข้าไป ใจที่ยังไม่สงบระงับก็พยายามตั้งสติ สัมปชัญญะควบคุมจิตนี้เข้าไป ให้มันสงบลงให้มันหยุดคิดลงไป เมื่อทำใจสงบลงได้ มีสติสัมปชัญญะประคองจิตนั้นให้สงบเป็นปกติอยู่ได้ อันนี้สิมันเป็นบุญกุศลมากนะ คนทั้งหลายเนี่ยไปมองเห็นตั้งแต่ทอดผ้าป่าบังสกุลทอดกฐิน หรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารหมดเงินหลายล้านนู่น จึงชื่อว่าตนได้ทำบุญมาก มองเห็นกันไปอย่างนั้นเรื่องมันนะ ไม่มองเห็นเรื่องภาวนาสมาธินี่ว่าได้บุญหลายมองไม่ค่อยเห็น ดังนั้นคนจึงไม่ค่อยสนใจ ในการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา แม้แต่การฟังธรรมนี่ก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่คนส่วนมาก คันว่าไปทำบุญในวัด ก็เพียงแค่ไปถวายทาน อะไรต่ออะไร บูชาสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียน ต่อหน้าพระประธาน เสร็จแล้วก็กรวดน้ำพระก็ให้พรยะถา เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันเท่านั้น ไม่สนใจหรอกที่อยากจะฟังธรรมะคำสอน โดยถือว่า ตนก็รู้อยู่แล้วธรรมะ ฟังอะไรซ้ำซากอะไรนักหนา ต่างแต่ว่าเรายังปฏิบัติไม่ได้เท่านั้นเองเรารู้อยู่ ธรรมะคำสอน คนส่วนมากมักจะเป็นอย่างนี้แหละมีความคิดความเห็นอย่างนี้ ก็เพราะฉะนั้นแหละ จึงไม่สามารถที่จะสั่งสมบุญกุศล ให้เจริญแก่กล้ามากขึ้นในตนของตนได้ บุญกุศลอันเกิดจากให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นนะ มันยังไม่สามารถที่จะมากำจัด กิเลสบาปธรรมนี้ให้เบาบางออกไปจากจิตใจได้ บุคคลที่จะละบาปอกุศลต่างๆได้นั้น มันต้องมาละกันที่ภาวนา เมื่อภาวนาทำใจให้สงบลงไปแล้ว มันมองเห็นโทษแห่งการกระทำความชั่วนั่นนั่น ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว มันก็อธิษฐานใจละได้เด็ดขาดไปเลย มันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่ามันมองไม่เห็นโทษแห่งความประพฤติชั่ว ต่างๆหมู่นั้นด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วนะมันละไม่ได้ ละไปได้ก็ชั่วคราวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวความอยาก มันก็มารบเร้าจิตใจให้ ไปประพฤติชั่วอย่างนั้นอีกต่อไป มันเป็นอยู่อย่างนี้คนเรานะ สาเหตุที่ จะได้รับผลทั้งเป็นสุขทั้งเป็นทุกข์คลุกเคล้ากันไปในสงสาร ก็เนื่องมาแต่ขาดปัญญาญาณอันวิเศษ มองไม่เห็นเหตุผลของบาปกรรมความชั่วต่างๆโดยแจ่มแจ้งด้วยปัญญา จึงไม่สามารถที่จะถอนรากของบาปอกุศล ออกจากดวงจิตนี้ได้ ดังนั้นทุกคนขอให้พากันสนใจ อันพระพุทธเจ้านั้นนะพระองค์ทรงรู้แจ้ง แทงตลอดแล้วจึงนำมาแสดง ให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง สิ่งใดควรละเว้น นั่นแสดงว่าสิ่งนั้นถ้าบุคคลใดลงล่วงกระทำลงไป มันก็ต้องได้รับบาปกรรมแน่นอน ถ้าสิ่งใดที่ทรงแนะนำสั่งสอนให้กระทำตาม นั่นแสดงว่า สิ่งนั้นน่ะเมื่อทำลงไปแล้ว มันจะเกิดเป็นผลดีแก่ผู้กระทำ นำความสุขความเย็นใจมาให้อย่างมหาศาล พระองค์จึงได้ทรงแนะนำให้พุทธบริษัททั้งหลายได้บำเพ็ญ เช่นดัง อธิบายมาเรื่องภาวนาใหม่นี่แหละ แต่คนส่วนมากนะมันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ กิเลสปั่นใจเอาให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยแล้วเลย ไม่สนใจจะภาวนาภาวนาก็ไม่ได้ดอกตนจิตใจไม่อยู่ เท่านั้นแหละแล้วก็เลยงด นั่งสมาธิภาวนา แต่แท้ที่จริงเนี่ยมันเข้าใจผิดไปนี่ การที่พระพุทธเจ้าสอนให้ภาวนาสมาธินั้น ก็เพราะเหตุว่าจิตใจคนเราเนี่ยมันไม่สงบ ก็จึงสอนให้นั่งสมาธิภาวนา เพื่อจะได้ควบคุมจิตที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยนั้น ให้มันยุติลง ให้สงบลงเป็นหนึ่งต่อไป ถ้าหากว่าไม่ควบคุมอย่างนี้ไม่ภาคเพียรอย่างนี้แล้ว จิตนี้ก็จะไม่มีทางสงบระงับเลย จะฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปเกาะไปคล้อง ในเรื่องต่างๆดีบ้างชั่วบ้าง อยู่ในโลกอันนี้นะ เป็นอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้น ผู้มีจิตใจเป็นอย่างว่านี่นะตายลงอย่างนี้ อย่าไปนึกว่าจะไปสวรรค์ได้ ไม่มีทางแล้ว สวรรค์แปลว่าสถานที่เลิศที่ประเสริฐ บุคคลใดได้ไปเกิดแล้วก็จะมีความสุขความสำราญเบิกบานใจตลอดเวลา ไม่มีทางจะได้ไปเกิดผู้ใดไม่ฝึกฝนจิตใจตัวเอง ไม่ควบคุมจิตใจตัวเองให้ตั้ง ลงในปัจจุบัน ให้ละอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคต มัวแต่ปล่อยใจให้ส่งไปเกาะไปคล้องอยู่ หลงสมมุติหลงบัญญัติเข้าไป อันนั่นก็ของเราอันนี้ก็ของเรา อยู่อย่างนั้นนะ แล้วมันจะไปสวรรค์ได้ยังไงอ่ะ เพราะว่ามันพอใจอยู่ในโลกนี้ ตายจากรูปกายอันนี้ ออกไปมันก็ไปหาเกิดกับรูปกายใหม่ต่อไปอีก มันชอบใจกับมนุษย์มันก็ไปเกิดกับมนุษย์อีก มันชอบใจกับสัตว์เดรัจฉานมันก็ไปเกิดกับสัตว์เดรัจฉานอีก มันชอบใจกับสัตว์นรกมันก็ไปเกิดกับสัตว์นรก ชอบใจยังไงอ่ะ ชอบใจทำตนเป็นคน โหดร้ายทารุณ ไม่มีเมตตากรุณาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย นี่แหละเรียกว่าเป็นผู้ชอบใจวิถีทางของสัตว์นรก ไม่ยอมให้อภัย แก่ใครต่อใคร ที่มาล่วงเกินตน เขาด่ามาก็ด่าตอบเขาตีมาก็ตีตอบ ถ้าไม่สามารถจะตอบเขาได้ในปัจจุบันก็ผูกอาฆาตไว้ เมื่อเขาเผลอๆเมื่อใดก็แก้แค้นเมื่อนั้น อันนี้เป็นวิถี จิตของสัตว์นรก ผู้เป็นเช่นนี้ตายแล้วก็ต้องไปเป็นเพื่อนสัตว์นรกอยู่ในนรก นู่น มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงเดียวนี่แหละจะไปสวรรค์จะไปนรกจะเกิดเป็นมนุษย์และจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน อะไรก็ต้องดูดวงจิตตัวเองนี่นะใครทุกคนแหละ รู้ได้ทุกคนเลยทีเดียว อย่างนี้แหละถ้าเราเรียนรู้นะ เรียนรู้ธรรมของสัตว์นรกเป็นอย่างไรธรรมของสัตว์เดรัจฉานเป็นยังไง ธรรมของมนุษย์เป็นอย่างไร ธรรมของเปรตเป็นอย่างไรธรรมของสัตว์นรกเป็นอย่างไร เราเรียนรู้ดังที่ชี้แจงให้ฟังมานี้แล้ว เราก็มาดูจิตใจตัวเองก็รู้ได้เลยว่าจิตใจตัวเองเป็นอะไรวะนี่นั่น ถ้ารู้ว่าจิตตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรมันยึดเอาเรื่องไม่ดีทำไม่ดีไว้ มันจะก่อให้ไปเกิดในที่ไม่ดี อย่างนี้เราก็รีบละอารมณ์เหล่านั้นเสีย อย่าไปยึดไปถือมัน การปล่อยจิตให้ไปเกาะไปคล้องอยู่ในภายนอกนั่นน่ะ มันเป็นภัยที่ร้ายกาจทีเดียว มันทำให้บุคคลเราไปสวรรค์ก็ไม่ได้ไปพระนิพพานก็ไม่ได้ พระนิพพานยิ่งห่างไกล ไม่มีทางนะ ดังนั้นผู้ที่จะไปสวรรค์ได้ไปพระนิพพานได้ ล้วนแต่มาสำรวมจิตใจของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม พยายาม ไม่ปล่อยให้ใจมันหลงละเมอไปในทางอกุศล ไม่ปล่อยให้อกุศลต่างๆมาแทรกแซงขึ้นมาในจิตใจ เช่นความโลภความโกรธหมดนี้นะ จะไม่ให้มายับยั้งอยู่ในใจได้นมนานนะ กำหนดละมันไปเรื่อยๆเลย อย่างนี้แหละมันถึงจะไปสวรรค์ได้ไปพระนิพพานได้ มันถึงใกล้ต่อพระนิพพาน การประพฤติปฏิบัติ ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็ขออย่าได้ลืมจิตลืมใจตัวเอง ถ้าผู้ใดไม่มาเพ่งดูจิตใจตัวเองไม่ควบคุมจิตตัวเองนี่ แม้ว่าจะ ได้สดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ามากมายเท่าไหร่ก็ตาม หรือว่าจะได้ดูตำรับตำรา ทำคำสอนพระพุทธเจ้ามากมายอย่างไรก็ตามแหละ ช่วยไม่ได้ละ ตำรับตำราก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าตนไม่สามารถควบคุมจิตนี้ได้แล้ว เนื่องจากว่า ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลก็ดี เป็นอกุศลก็ดี ล้วนแต่มีใจเป็นใหญ่เป็นประธานทั้งนั้น ใจเป็นผู้สร้างขึ้นทั้งหมดเลย นี่ ดังนั้นถ้าว่าตนควบคุมจิตนี่ไม่ได้แล้ว จิตนี่มันจะไปสร้างกุศลให้เกิดในใจมากๆอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้ เพราะแบ่งเป็นสองภาค เอ้าบางคราวใจหนึ่งผัดไปตกไปในอกุศล อย่างนี้เอาบางคราวใจหนึ่งผัดน้อมมาทางกุศล มันก็แย่งกันอยู่อย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะให้บุญกุศลมันเจริญงอกงามขึ้นได้ โดยส่วนเดียวนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันแบ่งไปทางอกุศลด้วย ดังนั้นผู้ใดทราบอย่างนี้แล้ว ก็ให้พึ่งพากันควบคุมจิตดวงนี้ให้มัน ได้ให้ตั้งมั่นลงไปในบุญในคุณ พระรัตนตรัยนี้ให้ได้ เราจะปล่อยจิตนี้ให้ อยู่เฉยๆให้เลื่อยเปื่อยไปนั้นโดยไม่ควบคุม แล้วจะให้จิตนี้มันไปตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ ได้โดยส่วนเดียวเลยไม่มีทางขอให้เข้าใจ มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรแล้วเพราะว่ากิเลสตัณหาสิ พอเราเผลอสติ เราเผลอตัวเท่านั้นไม่ควบคุมจิตเท่านั้นกิเลสตัณหามันก็มาชวน จิตนี้ให้คิดไปทางไม่ดีแล้ว ให้เห็นไปในทางชั่วนั้นว่าเป็นของดีไปแล้ว มันเป็นอย่างนี้เราจึงเผลอตัวไม่ได้นั่นแหละปุถุชนนี่นะ ส่วนพระอริยบุคคลนั่นนะ บาปกรรมความชั่วในท่านละขาดหมดแล้ว มีแต่กุศลอย่างเดียวอยู่ในใจของท่าน เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่จำเป็นต้องไปรักษาอะไรให้ลำบาก เนื่องจากว่าท่านถอนรากของบาปอกุศลออกได้หมดแล้ว มันไม่มีทางงอกขึ้นในดวงจิตของท่านได้ แต่ปุถุชนคนเรานี่มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่ เรายังถอนรากของบาปอกุศลยังไม่หมด ให้เข้าใจในตัวเองอย่างนี้ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวัง แล้วก็พยายามอบรมจิตใจนี้ไป เจริญสมาธิให้เกิด